หัวข้อนี้นะคะเป็นการทำ Pie Chart 3D นะคะ เข้าที่ Business Intelligence นะคะ ดับเบิลคลิกค่ะ เลือกระบบขายนะคะ เข้าที่เมนูวิเคราะห์การขายนะคะ ช่วงสาขาเราจะไม่เปลี่ยนนะคะ เพราะว่าเรามีสาขาเดียวค่ะ คือสำนักงานใหญ่นะคะ ช่วงลูกค้าโปรแกรมจะดึงให้ตั้งแต่รายแรกจนถึงรายสุดท้ายนะคะ เราจะมาเปลี่ยนช่วงวันที่นะคะ เป็นวันที่ 01/01/2552 ค่ะ ถึงวันที่ 31 เดือน 12 ปี 2552 นะคะ เสร็จแล้วนะคะ กดโอเคค่ะ ตอนนี้โปรแกรมกำลังดำเนินการอยู่นะคะ สังเกตนะคะว่าจะเห็นวงกลมเขียวส้มด้านล่างนะคะ ให้เราคลิกค่ะ หน้าตาอย่างนี้นะคะ เราเรียกว่า Pivot Grid นะคะ เราจะทำยอดขายเปรียบเทียบกันนะคะ โดยดึงข้อมูลยอดขายของปี 52 มาทั้งหมดเลยนะคะ แกนนอนก็คือชื่อสินค้านะคะ ส่วนแกนตั้งคือยอดขายนะคะ เราจะทำกราฟนะคะ ข้อมูลไหนที่เราไม่ได้ใช้งานเราจะเอาออกนะคะ เราจะเอาเมาส์ไปคลิกที่ข้อมูลที่เราจะเอาออกนะคะ แล้วกดลากไปปล่อยตรงที่ว่างๆนะคะ ข้อมูลไหนที่เป็นตัวเลขเราจะกดลากไม่ได้นะคะ เราต้องมากดที่แท็บนี้ค่ะ แล้วก็ช่วงวันที่นะคะ ข้อมูลที่เราจะทำกราฟก็มีเท่านี้นะคะ ไปที่เมนูด้านบนนะคะ คลิกที่ Show Chart นะคะ เราจะเปลี่ยนระบุหัวข้อนะคะ โทษค่ะ เราจะเปลี่ยนชนิดกราฟนะคะ เป็น Pie 3D กราฟค่ะ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้นะคะ เป็นชื่อสินค้านะคะ เสร็จแล้วนะคะ กดโอเคค่ะ ก็จะเห็นการวิเคราะห์การเปรียบเทียบยอดขายนะคะ เราจะทำให้ยอดขายดึงหรือแยกออกจากกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาปรับแต่งกราฟอีกเล็กน้อยค่ะ ปรับแต่งกราฟอีกเล็กน้อยนะคะ เอาเมาส์ไปเลื่อนมาตรงด้านขวามือนะคะ ที่เขียนว่าคุณสมบัติกราฟนะคะ เมื่อเราเลื่อนออกมาแล้วนะคะ โปรแกรมก็จะแสดงแท็บเมนูนะคะ ปรับแต่งค่าค่ะ ให้เราคลิกตรงนี้นะคะ จะมีข้อมูลเพื่อให้เราปรับแต่งกราฟนะคะ สิ่งที่เราจะปรับแต่งคือแยกพายออกเป็นชิ้นนะคะ นั่นก็คือใช้คำสั่ง F4 Set Point นะคะ เราจะเลือกเปลี่ยนเป็นแตกนะคะ โดยเลือก All นะคะ เสร็จแล้วกดค่ะ ก็จะเห็นกราฟแตกออกเป็นชิ้นๆแล้วนะคะ เราจะ Export นะคะ เราไปที่เมนูด้านซ้ายนะคะ เลือกรูปที่เป็นชาร์ตนะคะ แล้วเลือก Export ค่ะ ไปที่ Image นะคะ เลือก JPG นะคะ โปรแกรมก็จะถามว่าเอากราฟไปไว้ที่ไหนนะคะ หากเราต้องการเปลี่ยนชื่อเราก็เปลี่ยนได้นะคะ เสร็จแล้วกดเซฟค่ะ โปรแกรมจะถามว่าต้องการเปิดไฟล์ที่ท่าน Export หรือไม่กด Yes นะคะ เราจะดูว่าได้กราฟอย่างที่ต้องการหรือไม่นะคะ นี่คือกราฟพายที่เรา Export ออกมาแล้วนะคะ เราสามารถก๊อปไฟล์นี้นะคะ ไปนำเสนอผู้บริหารได้นะคะ เราก็สั่งปิดไฟล์นะคะ ก็จะกลับมาที่หน้าจอโปรแกรมนะคะ เป็นอันเสร็จการทำกราฟพาย 3 มิติเสร็จแล้วนะคะ